สวัสดีค่ะ ฟังเสียงจักรจันทร์ ดูน้องพริ้งค่ะ น้องพริ้งเอาแต่ใจใช้แต่อารมณ์ค่ะ แม่ค้ากินข้าวขี้หวงด้วยนะคะ <laughs> กินไม่แบ่งใครใกล้เขาก็ หวง นกมาก็ไม่ได้ เออ อะไรนักหนานะลูกเนาะ เสียงจักรจันทร์ ร้อง ปลอดภัยมากินข้าวแล้วเขาเดินไปไหนอีกก็ไม่ทราบจ้ะ เดินไปทางนี้แหละพ่อเขาบอก โอ้น้องอิงเดินตาม <laughs> อิงนั่งอยู่นู่น น้องอิงเดินตาม ไหนลูกปลอดภัยไปไหนลูก นี่ปลอดภัยเข้าไปนอนอยู่ตรงนู้นนู่น นู่นเห็นไหมข้างบ้านข้างบ้านเขาก็ให้กิน ไปนอนตรงครัวข้างบ้านนู่น น้องอิงมานั่งดูปลอดภัยเหรอลูกปลอดภัยไปไหน อ๋อแวบแวบ เมื่อกี้เข้ามานี่ละจ้าพ่อเขาเรียกอยู่เมื่อกี้เนี่ย แต่ว่าเขากินข้าวแล้วเขาค่อยไปค่ะ น้องอิงลูก องอิงเห็นปลอดภัยไหมคะ เออคุณนายนี่ก็ เอาทำอะไรอีกอ่าไม่มีดีเลยจ้าอาจัดไป เออ ขาดขาดหมดมีอะไรก็ เออเสื่อน้ำมันอยู่ในห้องเขาก็กัดก็แทะขาดหมดค่ะ ทั้งหมาทั้งแมวกัดขาดหมดเลยต้องอยู่แบบนั้นละจ้า อืม นะอยู่อย่างนั้นแหละเออ ปลอดภัย เมื่อกี้ปลอดภัยเข้ามานี่แหละเขาไปข้างบ้านค่ะ ปลอดภัยไปได้ทุกบ้านค่ะ บ้านไหนก็ให้กินค่ะ ปลอดภัย ปลอดภัยมาเหรอลูกปลอดภัยลูก ปลอดภัยลูก ไม่ใช่ไม่ใช่เขาจะเงยหา ไปดู อ่ะไปไหนอีก อ่ะซ่อมเข้าไปเครื่องพ่อ อ่ะไปไหนเขาเหมือนเห็นอะไรสักอย่างเห็นอะไรลูก หาเนี่ยหาเรื่องเนี่ย น้องอิงเนี่ยหาเรื่องเอาไปแล้วหุ่น เนี่ยหลังคารถเนี่ยอายุเนี่ยนะเอาไปอยู่ ไปนี่กันอ่า คุณนาย เอาแต่ใจใช้แต่อารมณ์ อืม <laughs> ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ พามาเล่นกับลูกๆค่ะ ไม่มีอะไรมากมายค่ะ สวัสดีนะคะ มาดูคนเอาแต่ใจใช้แต่อารมณ์ค่ะ เหมือนพัดลมไม่มีขาดค่ะ ไม่อยู่ถ้าไม่มีพัดลมอ่ะติด โอ้ ให้ดูน้องอิงอีก ป๊าด เฮ้ยอะ <laughs> สวัสดีนะคะ